นะ ตอบไปแต่ข้อต้น โลกุตรธรรมเกิดได้ในภูมิสัญญีสัตตาพรหมหรือไม่อสัญญีสัตตาพรหม หมายความว่าเป็นสัตว์ที่ ไม่มีสัญญา ดับธาตุกำหนดรู้ดับสัญญา นะจะเรียกว่าพรหม สมมุติเรียกว่าพรหม เรียกว่าเป็นแดนสูง มันไม่สูงหรอกมันเป็นอเวจี อสัญญีสัตตาเป็นแดนอเวจีไม่ใช่แดนพรหม นะมันก็หลงหลงเลอะเลอะเอาภาษาสวยๆรู้ๆไปยกย่องตนเองว่าเป็นพรหม พรหมขี้หมาอะไรกันมิจฉาทิฏฐิ อสัญญีสัตว์หรืออสัญญีสัตตานี่อสัญญีสัตว์สัตว์ที่ไม่มีสัญญาไปดับสัญญา อยู่ในกาย วัน
ศตวรรษ 9
วิญญาณทิฏฐิ7ข้อที่4หรือว่าไม่ใช่
ศตวรรษ 9
ในวิญญาณทิฏฐิ7ไม่มี ไปอยู่ในสัตตวาส9 ข้อที่ 5อสัญญีสัตว์หมายความว่ามิจฉาทิฏฐิคนไปดับสัญญา
ข้อที่ 5ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดเขาเข้าใจนิโรธผิด เขาก็จะหลงฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4พอที่5เขาก็เข้าใจว่านิโรธนี่คือดับสัญญา ทำอสัญญีสัตว์ให้แก่ตัวเอง ก็จมนรกไปเลยเพราะฉะนั้นพวก ที่ ดับสัญญาพวกที่เข้าใจมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้ที่มิจฉาทิฏฐิไม่ได้เข้าใจมิจฉาทิฏฐิเลยเป็นมิจฉาทิฏฐิเลย เป็นผู้ที่เข้าใจนิโรธว่าเป็นอสัญญีสัตว์ จึงงมงาย ยังดีที่เขาสามารถเรียนรู้ ฌาน1 2 3 4แต่เขาเข้าใจว่าฌาน1ก็ดี2ก็ดี3ก็ดี4ก็ดีเนี่ย เป็นฌานที่รีลงมาหาอสัญญีทั้งนั้น นี่คือมิจฉาทิฏฐิของพวกหลับตาส่วนใหญ่ เขาจะหยุดคิดหยุดนึกเขาจะดับไป จะดับสนิทก็เป็นอสัญญีสัตว์ เขาก็นึกว่านั่นคือนิโรธคือตัวจบ นี่คือมิจฉาทิฏฐิที่เขาทำกันที่เป็นกัน นะเพราะฉะนั้นพวกที่จะ เข้าใจไม่สัมมาทิฏฐินี่จะเป็นอย่างนี้แทบทั้งนั้นนะ จนกว่าจะสัมมาทิฏฐิจึงเห็นว่าฌานสี่มันไม่ฌานที่จะไปหาอสัญญีสัตว์ ฌานสี่ยิ่งเป็นผู้ที่จะ เป็นสัตว์ที่มีสัญญี เป็นสัตว์ที่มีการกำหนดรู้ที่ยิ่งสว่างแคล่วคล่องแววไวมีปัญญารู้ยิ่งรู้จริงเร็วไว ตื่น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  ไม่มีหลับไม่มีหลีไม่มี ไปที่ได้ตกภพตกชาติอะไรอย่างนั้นเลย นะ เพราะโลกุตรธรรมเกิดได้ในภูมิอสัญญีสัตตาพรหมหรือไม่ไม่ได้เลยไม่มีเลย โง่เง่าตั้งแต่ต้นอย่าไปว่าโลกุตระเลยแม้แต่เป็นโลกีธรรมดาก็ยังผิด อสัญญีสัตว์ นะเพราะงั้นโลกุตระไม่มีทาง ที่จะไปอยู่ได้ในภูมิอสัญญีสัตว์